สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง เบิ่งแล้วรวยหมื่นล้านค่ะ มาพบมาพ้อกันกับแอดในเช้ามื้อวันที่สี่เดือนมิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับการตามหาตัวเลขแนวทาง ดีๆ เด็ดๆ ดัง ๆ นะคะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนมา ติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางจากคุณตาทองสุขล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ พี่น้องคะมื้อนี้ ตัวเลขของคุณตาทองสุข สิมีการหลุดรอดออกมาบ่หรือว่าคุณตาสิเว้าเกี่ยวกับตัวเลขในงวดนี้ว่าจั่งใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตาม รับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
สวัสดีค่ะคุณตา
สวัสดีครับ
มาถามข่าวถามข่าว
อืม สมควรดอก
จ้า
ครับ
คนก็ถือกหลายอยู่
ค่ะคุณตา
พระเจ้าซื้อเปลี่ยนเขาได้แล้วเล็กมากพระเจ้าทุ่มออกซะเลย
แม่นผู้ที่เพิ่นเพิ่น
เขาเจ้าเคยเรียกขอหลักไปมายังว่า
ค่ะ
แต่ตาย ประกบให้ไล่แล้วจนแล้ว ขอให้ได้รักมาถอนเขาโทษมา
แม่นผู้เพิ่นได้ได้รับไปนี่เพิ่นไปจับเองก็ได้คุณตา
เพื่อนสบายใจมาก
ค่ะ
ครับ
มันบ่ผิดจากเสียหลักเนี่ย
จ้า
สมมติล้านเปอร์เซ็นต์อยู่เขาว่า
ค่ะ
ครับ
คือปวดขี้เหลือนี่ตัวจุดก็ไม่ดีว่าตัวบ่จุดบ่มาเนี่ยว่า
แม่นอยู่ที่คุณตาแล้วมันก็อยู่คนละฝั่งพร้อมเนาะ
พวกเราฟังชื่อคำฟังหากัน
ค่ะ ซื้อขามฟังหากัน
น่าเห็นไหม
ค่ะ
นิดหน่อยนึงเขาแลก็ฮอดแล้ว เนาะ
ค่ะ
แปลกอยู่เลย
ค่ะ
ครับ
ที่จะจัดหลักถูกต้อง
ค่ะคุณตา
เอา ให้ไปอยู่บ้านไปเบิ่งปาดมันคือถือคักบ่ว่าบ่
ค่ะเพราะเพราะว่าส่วนมาก เอฟ ซี เพิ่นสิมักอันโตที่
ไม่มาด้วยกัน
เลขบ่มานำกันเพิ่นสิถามหาตัวนี้กับเลขหลักเท่านั้นล่ะเพิ่นบางคนเพิ่นก็เอาไปจับเองที่คุณตา
กับหลักมัน นั่นล่ะ
จับเอง
พระเจ้าเฮ็ดเปลี่ยน
ค่ะ เพิ่นเฮ็ดเป็น
ครับ
เพิ่นเฮ็ดก็เฮาเก่งก็เฮาซ้ำ
เพิ่น แม่นส่วนส่วนมากที่เพิ่นมาเบิ่งนี่ส่วนมากก็สิเป็นพวกอันอาจารย์เพิ่นนั่นนะอาจารย์เพิ่นก็มี
เออเพิ่นเคยรู้จัก
แม่นเพิ่นติดตามคุณตามาโดนแล้วเพิ่นก็เลยรู้ว่าเลขคุณตาต้องไปแนวทางแบบนี้แหมค่ะคุณตา
อืมพระเจ้ารู้จักแล้ว
ค่ะ
ครับ
ว่าเลขหลักนี่มันถึงจังหวะ
ค่ะ
บ่มีผิด
ครับ
ค่ะ
บ่หลายตัวอยู่
จ้า
วันนี้เขาบ่หลายตัวสามตัวนี่
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
วันนี้คนยังอึดอีก
ค่ะ
สมสุขได้จันทร์จะต้องหาก็ได้เนาะ
ค่ะคุณตา
ครับ
มาได้คือกันเนาะบัดนี้ก็ได้
ค่ะ
คนมาถามหลายแล้ว คนคนก็ ไอ้โทรมาบอกว่าหยังก็ พวก ไล่รถน่ะเอาไปออกแบบเป็น
จ้า
ไปเอาเงินจะพื้นจะพื้นก็เอา อันนี้เพิ่นเฮ็ดแล้วให้ไปแล้วว่าซั่นเนาะ
ค่ะคุณตา
ครับ
บอกว่ามันเป็นธรรมทาน พ่อใหญ่เป็นคนซื่อว่าซั่น
ค่ะ
มันเปลี่ยนซั่นลักษณะ
ค่ะ
ไปที่เพิ่น ถือก็ดีใจว่าได้ของรักเจ้าของอย่าพลาดกันแล้วกันล่ะนักมวยเอก
จ้า
ใหญ่ก็เตะข้อลง
ค่ะคุณตา มาหาคุณตาจั่งซี้แหล้วก็ได้หัวเนาะก็ได้หัวทุกเทื่อเดะล่ะมาหาคุณตา
ใครก็จะว่ามันเหงา
แม่นอยู่ค่ะ
ใช่ครับ
อืม
อืม
นอนเล่นนอนฟังเพลงเล่นผู้เดียว
จ้ะ ค่ะ
ครับ
หลับมึงฮะ
อืม
อืม ครับ
มันก็อากาศดีพร้อมเนาะคุณตาก็ฝนตกน่ะค่ะ
เออ วันนี้พิเศษ
จ้ะ
ให้พิเศษอีกให้น้อยตัวพ่อ
ครับ
อืม
ก็ละหากันเลย
ค่ะ
ครับ
วันนี้
เอ้าคุณคุณแม่คะอันทาง YouTube นี่งวดนี้สิปล่อยมื้อใดคะคุณแม่โอ้ใกล้ๆคือเก่าเนาะอืม
ไปเปิดมาแล้วเลยป้าดเป็นที่ลาดปาดดีเดียวหลักนี่คือแม่นครับเนาะ
ค่ะ
พุทธคุณเขามักไม่มาด้วยกันเนี่ยแหละเขามัก
แม่นเพิ่นมักนี่ล่ะไม่มาด้วยกันนี่ล่ะ
จะเลยเฮ็ดเป็นเขาว่า
ค่ะ
เฮ็ดเป็นอันนี้อันนี้เรียกว่ามาด้วยกันหกตัวเจ็ดตัว
จ้ะ
ครับ
คนหนึ่งก็ดีวันนี้ล่ะมันนอนตายแล้วนะว่า ไม่มานำกันเนาะ
ค่ะค่ะคุณตา
แปลกเด้เป็นสัตว์ลักษณะ
ค่ะ
ฮะมันสิคักไหมวะเนี่ยว่าหลายตัวดอกมัน
ค่ะบ่หลายโตเนาะคุณตาเนาะ
พ่อรุ่นอยู่นี่ตัวผู้เพิ่นซื้อบ่ถือหรอกตัวใดจุดก็ต้องมาตัวนั้นคือเก่าเนาะ
ค่ะ
ครับ
ตัวใดบ่จุดก็แล้วก็สินอนได้แรงนั่นน่ะ
<laughs> ว่าแต่เพิ่นได้รักไป
เราจะได้หลัก
ให้เพิ่นเพิ่นไปจับเอาเองก็ได้เนาะคุณตา
อืม
เพิ่นเซียนอยู่แล้วค่ะเพิ่นไปจับเอา
เพิ่นนั่นตัวคือจังได๋คนก็ถือหลายดอกฟังข่าว
ค่ะฟังข่าวก็
ครับ
บนวันอยู่
ถูกหลายอยู่เพิ่นก็ติดตามทุกงวดล่ะค่ะคุณตา
เอฟซีส่วนมากเขาเจ้าอยากได้หลักแม่นอยู่ดอก
จ้าเพิ่นอยากได้ล่ะ
คันได้หลักไปซ้ำถือแล้วเขาเจ้าว่า
ค่ะ
ครับ
เขาเจ้ากบเอาให้ติดตาเขียนให้ได้เถาะ
แม่น
เพิ่นบอก
ค่ะ
ขอให้ได้หลักมาเถอะเขาเจ้าว่าก็เรียกไม่มาด้วยกันจะได้แห้ง
แม่นแม่นแม่นเพิ่นว่าจั่งซั้นล่ะค่ะคุณตา
ๆอืม
ค่ะ
มันเป็นจังลักษณะได้ตัวเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะคุณตา
ตัวนี้ล่ะผมบ่หลายดอก
ค่ะ จ้า
ใกล้มือจะมาอีก
ครับ
จ้าคุณตา
กำลังจะไปพิจารณามันอยู่ล่ะเดี๋ยวสูตรนี้ก็สูตรสิปล่อยอยู่นี่ก็เจ็ดสิบงวดบ่พลาด
โอ้เจ็ดสิบงวดบ่พลาด
โอ้ครับ
เออ
งวดที่สิปล่อยนี่เนาะค่ะเนาะคุณตาเนาะ
นางเงือดบ่เจ็ดสิบงวดบ่พลาดนี่เนี่ย
จ้า
ที่ให้ไปที่ที่ให้คนนี่
ที่สิให้คนนี่เนาะค่ะเนาะอืม
เออเจ็ดสิบงวดไม่พลาด
จ้า
อืม ครับ
ชื่อข้ามเหมือนกัน
ค่ะคือเก่าหั่นล่ะ
ง่ายปานปอกกล้วยเรียกว่าหลายตัว
ค่ะ
เมื่อเดี๋ยวคนที่ถือหลับมาหน้าเลยพระเจ้าสิดีใจว่าได้ขึ้นหน่อยตัวเชื่อปล่อย
ค่ะ
ครับ
มันก็น้อยเชื่อก็ตามตามสูตรมันเนาะ
ตามสูตรมันเฮ็ดมาได้จั่งใดก็เอาจั่ง
ครับ
คันหลายก็ว่าหลายว่าน้อยก็ต้องว่าน้อย
ซั้นเนาะ จ้าคุณตา
เรียกว่ามาด้วยกันมันหลายบอกเอเรีย
อืม
มันเปียงมันกี่ข้านไปอ๋อว่าสิเนาะ
<laughs> ค่ะคุณตา
อ่าเท่านี้ตัวเนาะ
จ้าเท่านี้เท่านี้ล่ะค่ะคุณตาก็มาถามข่าวถามข่าวเนาะค่ะคุณตาเนาะ
เออเออเออว่าเป็น
หลังจากเลขออกนี่ล่ะ เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าไปตามคุณตาให้แหน่บางคนเพิ่นถือเก้าหกเด้คุณตาเพิ่นคอมเมนต์มาแหมไปตามคุณตาให้แหน่แล้วมัน
นี่ เก้าหกอ่ะเนาะ
แม่นถือเราถือเก้าหกเสยน่ะ
ตัวให้เก้าหากว่ามันนี่
แม่นแต่ว่าเพิ่นได้เก้าหกน่ะ
อืมวันนี้ก็ศูนย์สองมันมันออกแล้วบ่อยากปล่อยคน
หนูหนูหนูคิดว่าเพิ่นไปจับเอาเองดิคุณตาเพราะว่าเก้าเก้ากับหกนี่มันอยู่คนละฝั่งเพิ่นไปจับเอาเองนี่เพิ่นว่าเพิ่นถือเก้าหก
เพิ่นฮู้ มันมันข้ามมากันน่ะ
มื้อเช้านี่เพิ่นคอมเมนต์มาไปตามคุณตาให้แหน่เราถือเก้าหกว่าซั่น
นานเห็นไหมนะ
ค่ะ เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มา
ดีใจด้วยเพราะว่าเลขมันออกไป
ค่ะ
ออกวัดเลขสูตรมันออกสามตัวทั้งมีสามทั้งมีเก้าทั้งมีหกมีหนึ่งพร้อมบ่แม่นบ่
ค่ะ จ้าคุณตา
มันออกสามเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าหกออกบัดเลย
ค่ะ
อยู่ในอยู่ในสูตร
จ้าคุณตา
เห็นไหม
อืม
แล้วก็ออกสองศูนย์ออกยังนั่นน่ะ
ศูนย์สอง
ศูนย์สองอ่ะ
ค่ะ
เชือกนี่ข้ามหากันใกล้ๆแม่นบ่
จ้าคุณตา
น่ะ แต่จุดศูนย์นี่จุดสองนี่พอ
แม่นค่ะคุณตา
มันจะศูนย์ตัว แม่นบ่ซั่น
ค่ะ
อันนี้คือกันจุดสามจุดบ่ล่ะจุดตามที่จุดนะก็บอกเพิ่น
ค่ะ
<laughs> แม่นบ่
แม่นค่ะคุณตาซื้อตามที่จุดหรือว่าถ้าผู้ใดบ่คักก็ไปจับเอาก็ได้เนาะเพราะว่าคุณตาแยกฟังให้แล้วเนาะคุณตาเนาะ
เออจุดให้แล้วเด้
ค่ะคุณคุณตาก็เฮ็ดให้แล้ว
จุดตามจุดบอกเพิ่น
ค่ะ
อืม
อืม
น่ะเห็นไหมถูกถูกแล้วงวดที่มาก็ได้ถูกอยู่
เพิ่นนั่นคอมเมนต์มาเมื่อเช้านี้ดิคุณตาหนูพวกหนูก็เลยพากันมานี่ล่ะ
โอ้
แม่นเพิ่นว่า
เราก็บอกแม่นคักปานนั้นล่ะติ
จ้าเพิ่นว่าเราได้เก้าหกไปตามคุณตาให้แหน่เด้อว่าซั่นแล้วว่า
เอาสองไปเล่นกับคนกับหากับ <laughs> นั่นผู้หลายว่าสองล่ะสองก็ให้เขียนให้อยู่แต่ว่าไปใส่สองห้าสองหกเป็นซั่นเนาะ
จ้าคุณตา
พอมันสิผิดเป้า
ค่ะ
ศูนย์ศูนย์ก็มีศูนย์เจ็ดศูนย์หกว่าซั่น
ค่ะ
บ่เขียนศูนย์สองให้เพิ่นศูนย์มันซั่นโอ้ยว่าซั่นเนาะ <laughs>
<laughs>
เพราะว่าศูนย์สองมันออกมันสิออกอีกว้าก็พอสิบ่ใส่
โอ้เพราะว่าเพราะว่างวดงวดก่อนนั้นมันก็
บ่พอสิบ่ใส่ มันออกเลยหนึ่งศูนย์สอง
เนาะ ค่ะ
สองศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สอง
เอ่อศูนย์หนึ่งสองมันออก
ศูนย์หนึ่งสอง
แล้วก็มาออกศูนย์สองล่างนี่อีก
นั่น ก็เลยว่ามันออกแล้วนะศูนย์สองเลยบ่เฮ็ด
ค่ะ
นี่ล่ะมันมาเสียหลักย้อนตัวนี้เด้อเนี่ย เอาศูนย์ใส่ตัวอื่นพุ่นไปเบิ่งเพียงว่าบ่เสียเขียนให้
จ้าคุณตา
เป็นซั่น
อืม
โอ้ก็ได้เสียใจนี่ล่ะว่าซั่นดอก
ค่ะ เอาเพิ่นก็ตามคือเก่าเพราะว่ามี
มันเป็น อืม
เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาหลายอยู่เพิ่นก็
อืม
ยังคงติดตามเลขคุณตาคือเก่าหั่นล่ะเลขผู้ใด
จำยอมนี่ว่าสิเขียนเก้าหก
ค่ะ
ก็เลยบ่เฮ็ด ไปเฮ็ดเก้าห้าให้เด้เนาะ
ค่ะ
โอ้ยเสียดายว่ะ
แสดงว่า เอฟ ซี ผู้นั้นเพิ่นจับเองนี่หนูว่าเพิ่นก็เลยถือเก้าหกหั่นน่ะ
เลขซื้อบ่ได้กลับไปเนาะ
จ้า
บ่ต้องซื้อกลับนะ
ค่ะ
คักไหม นี่คือกันบ่ให้กลับหรอก
ค่ะคุณตา
คันกลับคือคนบ่เก่ง <laughs>
อ่ามื้อนี้ก็ได้แล้วเด้อมื้อนี้มาพามาพ้อคุณตากับคุณยายแล้วนะคะ เดี๋ยวจังไดหนูก็สิมาติดตามให้อีกเนาะคุณตาเนาะ
เออ
จ้ามื้อนี้ขอบคุณหลายๆเด้อคุณตาเด้อขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณยายค่ะสวัสดีค่ะ
นี่แหละเด้อค่ะพี่น้องคะ ใกล้มื้อนะคะ แอดก็สิได้มาติดตามตัวเลขให้พ่อแม่พี่น้องอีกเทื่อนึงมื้อนี้เฮาก็มาคุยกันกับคุณตาเนาะค่ะเนาะคุณตาก็บอกว่างวดนี้ มีบ่หลายคู่ดอกค่ะซื้อบ่ต้องกลับว่าซั่นพี่น้องคะจังใดก็มาติดตามกันยาวๆไปเลยนะคะสำหรับแนวทางตัวเลขของคุณตาทองสุขล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะงวดที่แล้วเนาะ เอฟ ซี เพิ่นก็มีโชคนำคุณตาอยู่เพราะว่าคุณตาก็ อ่าแยกให้เป็นหลักเลขนะคะแล้วก็เลขที่บ่มานำกัน ผู้เพิ่น เคยติดตามคุณตาทองสุขประจำนะคะ เพิ่นก็จับคู่เอง นะคะเพิ่นจับคู่เองเพิ่นก็มีโชคอยู่เพิ่นได้เก้าหกว่าซั่นพี่น้องคะเพิ่นก็คอมเมนต์เข้ามาเนาะค่ะเนาะเอาอันนี้ก็เป็น ข่าวคราวข่าวสารจากคุณตาทองสุขเรื่องตัวเลขนะคะ ในงวดต่อไปจังใดก็ขอให้พี่น้อง อย่าพลาดเลยนะคะก็สิติดตามให้นะคะ ขอขอบบุญขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังของพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะงวดนี้ขอให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานกันสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณนะคะ มื้อนี้ข่าวข้าวข่าวสารจากคุณตาทองสุขล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ ขอขอบบุญขอบคุณคุณยายภรรยาของคุณตาทองสุขนะคะ แล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณลูกๆหลานๆทุกๆท่านของคุณตาทองสุขในครอบครัวของคุณตาทองสุขทุกๆคนนะคะ เอาคลิปนี้แอดกสิมี ข่าวสารมาฝากพ่อแม่พี่น้องเพียงส่ำนี้ค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ